เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
7:10 น.ทั่วโลกติดโควิดทะลุเฉียด49ล้านคนเพิ่มขึ้นวันเดียวกว่า500,000รายเสียชีวิตแล้ว 1.2 ล้านราย 7:22 น.ทนายความเผยเพนกวิน-รุ้ง-ไมค์ออกจากโรงพยาบาลแล้วแต่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ขออายัดตัวยันทุกคนปลอดภัยดี 7:35 น.ฝ่ายค้านยังกักยังพูดไม่ชัดเทคณะกรรมการสมานฉันท์เหมือนม็อบรอดูฝ่ายอื่นๆก่อนยอมรับกระบวนการนี้แค่ไหนมองนายกรัฐมนตรีลาออกคือทางออกที่ดีที่สุด ล่าสุด 7:49 น.ไทยตอนบนอากาศเย็นมีฝนบางแห่งภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักขณะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลพบฝน10%
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup